เดี๋ยวก็จะมานะ FC นะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์เจ้านี้ดูว่ายังไงนะ
กำลังใจเด้อ
โอ้โห อยากจะทำถามว่าครั้งก่อนมาถึงที่นู่นแล้วมาถึงที่นี่ไม่ได้เนี่ย กลับไปเลยหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่านอนที่นั่นทั้งคืน
กลับเลยค่ะนอนนอนตรงนั้น
นอนตรงนั้นเลยเหรอ
อ๋อเสือมารับกลับไปค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วรถอ่ะ
รถก็จอดไว้ตรงนั้นเลย
เอ้าไม่หายไม่กลัวหายเหรอ
อืมมันไม่หายหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็ล็อกกุญแจไว้ก็กลับไป
อ๋อล็อกกุญแจไว้เนาะกลัวเขาจะมาแบบเอาใช้กุญแจผีงัดเข้าไปแล้วก็ขับรถไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อมันขับ ไม่ไม่มันหยอดอยู่หน้าบ้านคน
อ๋อจอดอยู่มาฝากฝังเขาไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฝากเขาไว้มันอยู่ใกล้ๆคาราโอเกะ
อ๋อ โอ้นะเขาคิดว่าคนมาเที่ยว
ใช่เขาคิดว่าคนมาเที่ยว
โอ้แสดงว่าเที่ยวสว่างเลยเนาะเออ
ใช่ค่ะ ก็เลยฝากเขาไว้เลย
แล้วตอนเช้ามาไหม
ตอนเช้าก็มารถเข้าศูนย์
อ้าวแล้วไปยังไงอ่ะ
อ่ะก็เสือมารับไปไง ก็ขับไปไงขับค่อยๆไปเรื่อยๆเออขับได้อยู่
อ๋อแล้วยังขับไปได้อยู่
แต่เราเขาบอกว่าอย่าขับไปเยอะไกล
อ๋อ ไกลอ๋อพักไปขับไปพักไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ขับไปใกล้ๆมันไม่เป็นไร
แล้วทางศูนย์เขาว่าไงถ้าเอารถเข้าไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็แค่เอ่อเลเซอร์มันไม่ทำงาน สายไฟมันไม่ทำงาน
อ๋อแค่นั้นเนาะเอ้าเราก็
เขาก็ไม่ได้
เราก็ตกใจไปหรือเปล่าหรือไง
เออเราก็ไม่รู้
อ๋อ
ไม่แอร์แบ็กมันไม่ทำงาน เขาก็เลยบอกว่า
อ่า
เออเอ่อถ้ามันเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ให้ทุกคนหยุดไม่ต้องขับต่อ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเสียมากเสียน้อยใช่ไหม
อ๋อใช่ไหม
มันยังกว่ายาย
เข้าไปดูแล้วมันก็เขาก็บอกว่าให้จอดเลย
อ๋อให้จอดเลยอ๋อ
เราก็เลยจอด เราก็เอารูปการ์ตูนนั้นนะมาให้ FC ดูรูปการ์ตูนที่แบบว่ามันเป็นรูปเหมือนการ์ตูน
อ่า เอาเป็นรูปโลโก้เด้งขึ้นมา
เออเออสีแดงๆนั่นน่ะ
อ่าแล้วเขาว่าไง FC ว่าไง
อ่ามาให้ ทีนี้ยายก็เลยบอกว่ายายไม่รู้ ทีนี้ยายก็เลย search เข้าไปใน Google
อ๋อเหรอ
search เข้าไปดูปุ๊บพอเขาบอกว่าไม่ต้องขับต่อยายก็เลยจอดอยู่ตรงนั้น ก็เลยขึ้นไลฟ์อยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อ โอ้ตรงนั้นเลยเนาะโอ้โหให้กำลังใจกันอยู่ตรงนั้นแหละ
ฝนก็ตกแบบโอ้โหฝนตกแรงมากเลยนะคะ
อือหือ เหรอ
หลับดีไหมเมื่อคืนนี่
หลับดีอยู่ค่ะ
โอ
โอ
ขอบ้คุ้ณลุงจิมมี่มากเลยนะคะวันนี้
โอ้แสดงว่าเมื่อคืนมานอนนี่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ
หล้งป่าด้วยนะคะ หลง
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 ไปตั้ง
ป่า
ไม่ใช่
โอ้ยหลังบ้านมาแล้วค่ะ
โอ้โห
หลง
หลังบ้าน
หลงเมืองลับแล
เหรอ
เออ ไปเจอพระธาตุอะไรดำๆด้วยอ่ะ
โอ้ เหรอ
ผมก็เลยพา
อุ้ย
หลังบ้านทนายมาแล้วนะคะ
ไปกินข้าวเมื่อคืน
เหรอ
สวัสดีค่ะนะคะคนสวย
อือหือ
เออมาแล้ว เราต้องมาเคลียร์กันหน่อย
โอ้โห
ทุเรียนอ่ะ
เคลียร์ทุเรียน
ทุเรียนอ่ะทุเรียนทุเรียนอ่ะ
ทุเรียนตอนนี้ยังมี
ใช่ไหม
ยังมีขายไหม
ทุเรียนอ่ะ
อ๋อ
ยังมีเหรอ
อยู่ท้ายรถของแม่นกไปกิน
คุณ นะ
ยังมีอีกเหรอ
อ๋อ
ยังมียังมีค่ะยัง
มามาของแม่มา
ยังเหลืออยู่
ตอนนั้นน่ะยายกินยังไม่จุใจกลับก่อน
โอ้ยังไม่จุ
เออ
ยังไม่จุใจ
อื ม
ยังเดี๋ยววันนี้ต้องเอาให้จุใจ
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ทำคลิปแล้วรีวิวเกี่ยวกับทุเรียนแล้วโอ้ภูใหญ่มากเลย
ให้รอแม่นกมาก่อน
เนาะ
โอ้ใหญ่อีหลี
โอ้โหสายพันธุ์ไหนเนาะ
ใหญ่มาก
มาแล้ว
ฮะ
ใหญ่อีหลีแต่เราต้องคำนวณดีๆว่ามันจะสุกวันไหนวันไหนนะ
อีหลี โอ้
ใช่ต้องเช็คดูเพราะว่าหนูตัดแล้วหนูส่งเลยไงบางที
เพราะว่า นั่นแหละ
โอ้ส่งเลย
แบบว่าขนส่งสามสี่วันอย่างเงี้ยมันแก่
เออ
ใช่
จัดเนาะ
บางทีมัน
ไป
โอ้
ก็ปีเลย
ถึงไปถึงกับ
มันสุกไหม
ตีเป็นกะปิเลยนะพี่
สุก
สุกไปสุดสุกตามทางไปนั่นแหละ หรือเปล่า โอ
ถ้าใครส้นใจก็ทักมาหาหลังบ้านทนายนะตอนนี้ยังเหลือนะ
อืม เนาะ
มีอยู่ค่ะมีออเดอร์อยู่ตอนนี้
ชาก็อร่อยนะคะชนะหลังบ้าน
อ๋อ
เอ่อขากลับไปเดี๋ยวไปส่งอีกอะไรนะคะยาย
คือ ไม่มีของส่งแล้วว่างั้นเถอะ
ชาก็อร่อยนะคะ ชากลุ่มนี้แม่นกสั่งส่งไปสิบกล่องนะคะ
อืม ใช่ไหม
อ๋อ
ก็ยายก็อยู่นั่นยายเป็นคนรีวิวเปิดกล่องอะไม่ดูเหรออยู่
อือหือ
ตอนนี้ยุ่งหนู
อาทิตย์เดียว
อ
หนูยุ่งจริงๆ
ืม
หนูไม่ได้ดูอะไรเลยนะหนูบอกตรงๆในช่วงนี้แบบ
อ๋อเหรอ
แม่นกก็ผ่าทุเรียนให้กิน
เข้าสวนทุก
โอ้โ
วันนั้นนะ
วัน
ห นี่เนาะ
อ๋อเห็นแม่นกทักไปบอกหนูอยู่ว่า
อืม
เข้าแล้วทำไมไม่เข้า
ยายสมอนมาปอกทุเรียนให้กินแม่ปอกไม่สวยเลยเพิ่นว่าแม่ลุงจิม
อืม
อืม
ผมกินเมื่อคืน
ได้ได้มากี่กล่องวันนี้
เน็ตช้านะเนี่ย
เดี๋ยว อ๋อ
เป็นกะปิ
ไอ้ลูกใหญ่เป็นกะปิเป็นยังไงเน่า
เป็นกะปิ
วันนี้ได้มากี่กล่องคะ
เน็ตก็แบบเดิม
อะไร ของแม่นกสั่งกี่กล่อง
เอานี่ออก
อือหือ
ทุเรียน
ทุเรียน
ของเนี่ย
เนี่ยทำให้แกหน่อย แกเครียดอยู่นั่นน่ะ
เออ
เออ
อีกแล้ว
แกอะ
นี่
ไม่ได้เชื่อมต่อ
อืม
อืม
หอมเต็มรถเลย
หรือว่าไม่ได้สมัครเน็ต
ก็แม่บอกว่า
เน็ตไม่มีหรือเปล่าย่า
เน็ตไม่มี
เออเอาสมัครให้หน่อยสะ
เน็ตไม่มี
เอาสมัครยังไง
สมัครยังไงอะ
เออ
สมัคร
ก็แชร์เน็ตอันนี้ไปหาอันนี้สิ
หนูก็บ่มมาแล้ว
แชร์
อันนี้มีเน็ตไหมเนี่ย ที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ใช่ หนูก็บ่มมาเต็ม
ลองใช้ Wi
เออป้าคำสาย มีเน็ตไหม แชร์ไป
อ่าลองใช้ Wi-Fi ดู
ดีนะกลิ่นไม่แรง
เออ
เผื่อว่ามีขึ้นไหม Wi-Fi
แชร์ไป
ไม่แรงเลยแบบ
ยังไม่ขึ้น
อ่ามันขึ้นพัดไหมล่ะ พัดอ่ะ
อืมยังไม่ขึ้น
ไม่ไม่มันต้องแชร์จากเครื่องนี้ไง เครื่องไลฟ์สดเนี่ยมาหาเครื่องนี้ ถ้ามันมีเอาเครื่องนี้แหละแชร์
เอ่อ
โอเค
มีเครื่องหนึ่งนะ
อ่า
มี
โอ้เขามีประมาณสิบ
ไม่แชร์ Wi-Fi เครื่องต่อเครื่องเครื่องตัวเองอะนะ
อ่า แชร์ได้ป้าคำสาย
เพราะเพราะถ้ามันไม่มีเน็ตไม่สามารถดูได้นะ
อ่า ดูไม่ได้ถึงว่าที่ไม่เข้าตลอดแหละ มันจะเข้าได้ไงก็เพราะมันไม่ มันไม่มีเน็ตเนี่ย
เอาเอาไว้ไหนเนี่ย
เออฮะ
โอ้ อยู่ที่นี่
อ่า เห็นไหมหา โอ้โหนะ ถ้าเป็นงูนะพระคำใสนะ มันหนีไปแล้ว ถ้ามันอยู่แบบเนี้ย มันเตียน เอาจริง เห็นไหม
ถ้าเสร็จ
แชร์แบบ
อ่า แชร์แบบไหนเห็นไหม
ดูจากเครื่องนี้ไม่ได้เหรอคะ
มันไม่มีแอปจะได้ดูได้อะ
ได้ได้ ได้
อ่ะก็ดูจากเครื่องนี้
iBanking เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ YT YT
เงินน่ะ เงินน่ะถ้าถ้ามันเข้าน่ะมัน
อ๋อ
จนไปธนาคารไปอะไรแล้วมันไม่เข้า
เหรอ
เดี๋ยวไม่มีใครนับช่องนะ
อืม
FC
เออ
เดี๋ยวไม่มีใครนับช่องต้อง
มันต้องเข้ามาสิ
เอ่อเมื่อ
ได้สิบช่องแล้วนะคะ FC
เอ่อ
หืม
สองเครื่องนี้เป็นช่องเดียวใช่ไหม
ช่องเดียว
อ๋อเป็นช่องเดียว
เพราะเพราะไม่เข้าเพราะว่าเอ่อเงินเงินมันยังไม่ถึงร้อยเหรียญนะคะ
อ๋อ ไม่พอ
อะ อะไรไม่ร้อยเหรียญลูกอะนับ
เอ่อยังยังไม่ถึงค่ะ
อ่า รวมกันสิมันได้ร้อยไหมล่ะ
เอ่อรวมแล้วมันยังไม่ถึง
อ่า ไม่ถึงก็ไม่เข้านะ
เอาแปดสิบห้านะ
ใช่
เดือนมิถุนา
ใช่
แปดสิบห้าแล้วเดือนนี้อ่ะ
อ่า
เดือนที่ผ่านมา เดือนที่ผ่านมา
คือคือเข้าใจไหมคะเดือนนี้แปดสิบห้า เอ่อแปดสิบห้าบวกอีกยี่สิบเอ็ดเนี่ย
เดือน
ตอนเนี้ยมีอยู่แล้วยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
อา
คือย่าคำใสจะไปเอา
เอาเดือนหน้านู้นนะ
เอ่อเดือน
เดือนหน้าถัดไป
โอ
เดือนห้น้า
ยมันมันตลอดเลย อันนี้หกเดือนแล้วนะหนู
อา
จ้า
จ้ะ
อ้าวไล่ดูซิอ้าว
ไล่มาเลย 6 เดือน ไล่ตั้งแต่ 6 เดือนมาเลย
ไล่ ไล่ยังไงไล่ยัง
ตั้งแต่
อา
ไง
ดำนา
ก็คือเอ่อถ้าถ้าจะได้ใช่ไหมก็คือวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสองเดือน
โอ้
เดือนถัดไป อ่าสมมุติเอา
เดือนสิงหานี้พี่อันอันนี้เดือนสิงหาแล้วใช่ไหมจะคือเดือนจะสิงหาใช่ไหมเออ
ผมพูดเลยนะ อา อา
ยี่สิบสองสิงหาคือได้ เอออันนี้
ถ้านั้นก็เป็นสองปีแล้วที่ไม่ได้
อ๋อ มันแล้วแต่ บางคน 3-4 ปีก็ว่ากันไป
คือ อ่ะตามนั้นค่ะ
เออ ถ้ามันครบน่ะ นะ มันจ่ายแน่
ใช่ค่ะอันนี้
เออถ้ามันครบ
อ่าไล่แบบไหนไล่ไล่ไล่
อันนี้เขากำลังรวบรวมคือแต่เจ้าจะไปได้เดือนหน้า เชื่อเบนซ์
อา
เอาละ
เชื่อเบน
ไล่ตรงไหนเดือนไหนเดือนไหนเป็นเดือน
เดือนไหนก็รวบรวมกันมาไง 6 เดือนย้อนหลังไง
อ่า เอออ้าวหก
เออ ใช่ไหม
อย่าเพิ่งกด
อย่าเพิ่งกด
มันโหลดอยู่
เออ
เดือนมกราค่อยได้
นี่
เออปีใหม่
อา ปีใหม่เนาะ โอ้ลากจากเดือนนั้นมา
เออได้ปีใหม่นะ
เออ
รายได้นะคะ นี่
อา
อืม
รายได้เนี่ยเห็นไหมคะ
อา
นี่เห็นไหมคะ
ลากเลย
อ่าเดือน
สิบห้าเดี๋ยวฟังสิบห้าเหรียญสิบเจ็ดเหรียญสิบห้าเหรียญยี่สิบสองเหรียญแปดสิบห้าเหรียญแล้วก็เดือนนี้กำลังทำได้อยู่ ตอนนี้นะคะ ยังไม่จบนะยี่สิบเอ็ดเหรียญ
อา
หมายความว่าทุกอันเนี่ยมันจะไปรวม
รวมให้หมด
ไปรวมอยู่ที่เดือนเอ่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมก็คือจะได้หมดแปดสิบห้าบวกไปเลยยี่สิบสองสิบห้าสิบเจ็ดสิบห้า
เดือนหน้า คูณเข้าไปบวกเข้าไป บวกเข้าไป
บวกเข้าไปบวกเข้าไปก็จะได้ตามนั้น
อา
อันนี้บวกแล้วมันได้ร้อยกว่าเหรียญ
ก็ ก็ ก็ต้องดูว่าเดือนที่ผ่านมาเป็นเดือนอะไร เรานับจากเดือนที่ผ่านมาไม่
ก็ก็มันมันไม่
ๆ นับจากเดือนนี้ไม่นับนะ
อ๋อ
เดือนที่ผ่านมา
ไม่ไม่พี่ เอ่อเขาเขาไปเห็นว่าเดือนเนี้ยแปดสิบห้าใช่ไหม
อา ฮะ
แต่ถ้ามันดูเนี้ย
อา
อ่า ถ้าคิดแปดสิบห้าแปดสิบห้าบวก
อืม
บวก
สิบห้าบวกสองสองบวก
อา
สิบห้า
สิบห้า
บวกสิบเจ็ด
บวกสิบเจ็ด
แล้วก็บวกอีกสิบห้า
อา อา
ครบแล้วค่ะร้อยห้าสิบสี่เหรียญ
นั่นละก็มันใครไล่ก็ร้อยกว่าอยู่
อา
อ่ะถ้าร้อยถ้าร้อยกว่า
แล้ว แต่มันไม่เข้า
มันต้องออกแน่นอน
มัน เงิน YouTube ช่องนี้จะเข้าที่ใคร
เนี่ย ๆ ผมดูก่อน
เข้าบัญชีไหน
อ๋อ US
เข้าบัญชีอ่าของอ่าอ่ากรุงไทย
นี่นะครับอา
เอากรุงเทพกรุงเทพ
กรุงไทย
อากรุงเทพ
กรุงเทพของยาคำใสใช่ไหม
อืม
มี SMS แจ้งเตือนไหม
อา
มี
แจ้งเตือนหรือเปล่า?
มาเปิดดูแอปบ้าง
อ่าคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
เปิดก็มันไม่เข้าจนไปหาฮอด